สวัสดีครับ คลิปที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นคลิปของหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำนะครับ ผมมาถ่ายทำคลิป ต้นไม้ครับที่เราปลูกเอาไว้ ตอนนี้อายุได้ 30 กว่าวันแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลูก สวนนี้มานะครับ ฝนตก อายุ 30 วันนี้ฝนตกประมาณ 25 วัน <laughs> แต่มาเว้นช่วงครับ ช่วงนี้เว้นมาได้ 3-4 วันละ ช่วงที่ตกนี่มีบางช่วงตกหนักมาก แล้วก็ตกทั้งวันก็มี เพราะฉะนั้นการดูแลก็จะทำได้ค่อนข้างยาก ผมถึงบอกหลาย ๆ ท่านครับว่าช่วงนี้ถ้าใครสามารถปลูกได้นะครับ ช่วงเข้าพรรษา ไปยาวๆเลยนะครับ ดอกดาวเรืองนี่จะราคาค่อนข้างดี เนื่องจาก หลาย ๆ พื้นที่ ซึ่งก็รวมทั้งสวนตัวผมเองด้วยนะครับ ประสบปัญหาคือ ปลูกยากครับบำรุงรักษายาก ฝนมันตกตลอดเวลาเลย พอเราจะใส่ปุ๋ยจะฉีดยาจะบำรุงเขาซะหน่อยเนี่ยโอ้โห มีวันหนึ่งครับผมไปซื้อปุ๋ยมา3 กระสอบเลย สั่งเด็กเคลียร์เลย วันนั้นเป็นวันที่ฝนหยุดแต่ว่าฟ้านี่ครึ้มมาก พอเราใส่เสร็จเท่านั้นเองครับโอ้โหประมาณบ่าย 2บ่าย 3 โมงนี่ตกมันยังกระหาฝนครับไม่รู้ว่าจะปุ๋ยผมหายไปไหนหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือตกหนักจริงๆเลยครับตกมืดฟ้ามัวดินบริเวณนี้น้ำเจิงนองไปหมดเลย ขนาดของเราเนี่ยเป็นที่สูงนะครับแล้วก็ดินผมนี่ค่อนข้างที่จะดูดน้ำดีมาก ปรากฏว่าท่วมขังแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยังท่วมอยู่ แล้วฝนก็ยังตกซ้ำมา 3-4 วันติดๆเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลยคือแทบจะเดินลงมาที่สวนนี้ไม่ได้เลย คือน้ำเนี่ยมันครึ่งหน้าแข้งไปเลยครับ พอเราบำรุงรักษาได้ค่อนข้างน้อยผมถึงบอกว่าต้นเนี่ยครับถ้าบำรุงเขาดีๆเนี่ยต้นเขาจะใหญ่ต้นเขาก็จะสมบูรณ์ ดอกเขาจะออกช้านะ เป็นข้อที่ผมก็ค่อนข้างแปลกใจ ต้นสมบูรณ์มากๆครับต้นใหญ่มากๆผมไปดูสวนของพี่ แดงเมื่อวานนี้นะครับประมาณเอวแล้วนะครับ ยังเพิ่งจะติดตุ่มดอก บริเวณนั้นเขาไม่ค่อยได้โดนฝนมากฝนก็ตกพรำๆไม่ได้ตกรุนแรงมาก แต่บริเวณรอบข้างพี่เขาก็ตกค่อนข้างแรง แต่พอเรามาเปรียบเทียบกับสวนของเราเองครับอันนี้เพิ่งจะประมาณเลยหัวเข่ามาสักนิดนึงประมาณ สูงสุดประมาณ60 เซนเนี่ยแต่ของเราติดตุ่มดอกแล้วปลูกพอๆกันเลยครับปลูก อายุต้นกล้าที่เพาะนี่คืออายุวันเดียวกันอายุรุ่นเดียวกันด้วยซ้ำแต่ของพี่แดงเขาปลูกเร็วกว่า ของเรานี่กว่าจะได้ปลูกเนี่ยคือต้องรอฟ้าฝนอยู่นั่นแหละไม่ได้ทำการปลูกสักทีตอนปลูกเนี่ยอายุจะ20 กว่าวันแล้ว แต่ของพี่แดงเขาปลูกอายุแค่16 วันนะห่างกันประมาณ5 วันครับการปลูก แต่ต้นของพี่แดงนี่คือใหญ่มากสวยมากแต่ยังไม่ติดตุ่ม เพิ่งจะติดตุ่มเล็กๆลักษณะว่าติดตุ่มก็คือตุ่มประมาณนี้ครับนี่ครับตุ่มประมาณนี้ แต่ของเราต้นเล็กกว่า ช่อเริ่มงอกออกมาติดตุ่มดอกแล้วนี่เป็นเรื่องแปลกที่ผมก็ ถึงบอกว่า ช่วงแรกนะครับ ให้เราพยายามบำรุงรักษาต้นให้เขาโตๆก่อนครับ ต้นเขาสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยๆให้เขาติดตุ่มดอก ยิ่งอย่างนั้นนะยิ่งจะได้ดอกจัมโบ้มากๆ ถ้าต้นมันออกเล็ก ๆนะครับ ต้นเล็ก ๆ แต่ติดตุ่มดอกแล้วเนี่ยโอกาสจะได้ดอกจัมโบ้เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อย แต่ถามว่ามีไหมก็บอกว่ามี ก็ยังมีเหมือนเดิม แต่อาจจะน้อยกว่าต้นที่มันสมบูรณ์สุดๆ จริง ๆ ครับผม เพราะฉะนั้น การปลูกดาวเรืองนี่ครับปลูกให้ตรงกับอายุครับ ล่าสุดนะผมเห็น ในเพจที่ผมเป็นคนเป็นแอดมินอยู่แล้วผมเป็นคนก่อตั้ง เพจนี้ขึ้นมานะครับ คือแบ่งปันความรู้ผู้ปลูกดาวเรืองมือใหม่ ซึ่งผมเป็นเจ้าของเพจนะครับท่านผู้ใดที่เป็นสมาชิกของแบ่งปันความรู้ผู้ปลูกดาวเรืองมือใหม่ ก็จะทราบดีว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของเพจนะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง เพจนี้ขึ้นมานะครับ เพจแบ่งปันความรู้ผู้ปลูกดาวเรืองมือใหม่ จึงมีหลายคนครับ ต้นกล้าดาวเรือง อายุ 30 วันเพิ่งจะลงดิน อันนี้ผมบอกว่าเอ๊ะมันแก่ไปครับ พยายามอย่าไปปลูกต้นแก่ขนาดนั้น แต่พอผมเข้าไปอธิบายให้ฟังก็บางคนก็โต้แย้งมา ผมบอกแล้วแต่ครับ เพราะว่า ผมนี่มีหน้าที่แค่ คอยบอกทุกท่านว่า สิ่งที่ควรทำในการปลูกดาวเรืองคือยังไงบ้าง แต่จะเชื่อหรือไม่ ก็แล้วแต่ คือบางคนบอกว่าต้นเล็ก ๆ อายุ 15 วันปลูกไปกลัวมันตาย กลัวมันเฉาอยากให้ต้นมันยาวเป็นคืบ แล้วค่อยปลูก บางทีนะครับ การเพาะดาวเรืองนี่ครับต้นยาวเป็นคืบก็ใช่ว่าจะอายุมากก็มี คือบางคนแสงแดดเขาไม่พอ ต้นเขาจะเลื้อยเลื้อยเป็นงูเลยเลื้อยเป็น ถั่วงอกเลย อันนั้นคือต้นเขายาว แต่อายุก็อาจจะไม่มากก็ได้ แต่บางคนนะครับโรงเรือนมาตรฐานอย่างของเราเนี่ยคือโรงเรือนมาตรฐานแสงแดดกำลังดีเราปรับ อุณหภูมิของโรงเพาะอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้นของเรานี่จะไม่สูงมาก เพราะแดดเรา แสงแล้วก็แดดมันกำลังดีนะครับ การบำรุงรักษาของเราถูกตามขั้นตอนต่างๆ จะไม่มีเลื้อยจะไม่มีงอก ไม่มีเลื้อยเป็นถั่วงอกเด็ดขาดเลย เพราะฉะนั้น มันก็จะได้ขนาดไม่เกิน 12 เซนอายุจะเขาจะได้ประมาณ 15 วัน แต่ถ้าเป็นผู้เพาะมือใหม่นะครับ เพาะโดย แสงไม่พอ บางทีเขาจะเลื้อยเป็นถั่วงอก บางทีอาจจะยาวเป็นคืบแต่อายุเขาไม่มาก แต่บางท่านนะครับ ทุกอย่าง perfect หมดเลยอายุ 15 วันก็ยังไม่ยอมปลูก หรือ ผู้ที่สั่งต้นกล้าผมไปนะครับ พอเราไปส่งปุ๊บต้นมันจะประมาณหนึ่งคืบไอหนึ่งฝ่ามือ บอกว่า จะวางไว้ แล้วให้มันยาวขึ้นมาอีกคืบหนึ่งแล้วค่อยปลูก ผมต้องบอกว่า ต้นกล้าที่ผมส่งเนี่ยส่วนมากจะเป็นต้นที่เหมาะกับการปลูกเลย พักไว้1 ถึง 2 วันเท่านั้นครับ จากวันที่ได้รับสินค้าเราคือพร้อมปลูกเลย แต่อย่าลืมว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูฝนครับ บางคนที่สั่งผมไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าอยากจะปลูกนี่แหละ แต่ก็จะเจอปัญหาคือฝนมันตกตลอด พื้นที่ที่เตรียมไว้เนี่ย มันไม่พร้อมที่จะปลูกบางทีอันก็เป็นกรณีพิเศษ ที่จะปลูกช้าหน่อยนั่นแหละครับ เพราะนั้นนะครับ ต้นกล้าที่เหมาะกับการปลูกดาวเรืองจริงๆ ก็คือต้นอยู่ประมาณ 12 เซนอายุ 15-18 วันครับเหมาะที่สุดเลย อย่าไปปลูกแก่กว่านี้ มันจะทำให้ต้นโตช้า พอต้นมันแกรนเนี่ยมันจะ ติดตุ่มดอกเร็ว ทั้งๆที่เขาอายุลงดินยังไม่มาก เราไม่ได้นับตั้งแต่วันที่เขาลงดินนะครับ ต้องนับตั้งแต่วันที่เพาะด้วย ครับ ผมถึงบอกว่าวันลงดินนี่สำคัญคืออย่างน้อยต้อง 30 วันเนี่ยมันจะเริ่มติดตุ่มดอกนิดๆแหละ แต่บางคนบอกว่าปลูกไปเนี่ยโอ้โหเป็นคืบเลย10 กว่าวันติดตุ่มดอกแล้วก็นั่นแหละครับเพราะว่าเขาอายุแก่ตั้งแต่อยู่ในกระบะเพาะแล้วนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงแปลงนี้กันต่อ พอต้นที่มัน ไม่ค่อยได้รับการบำรุงรักษาไม่สมบูรณ์มาก แล้วผมก็มาเร่งเอาตอนหลังที่ฝนมันเริ่มจะซาหน่อยนะครับ การใส่ปุ๋ยผมก็ใส่สูตร 15 15 15 สูตรเสมอเลย ช่วงฤดู อากาศที่มันร้อนๆแต่มีฝนเนี่ยผมจะไม่ค่อยใส่ยูเรียนะครับเพราะว่า พอมันมีฝนมาตกช่วยนี่จะทำให้ ต้นเรามันชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว ต้นมันดีครับผมจะไม่ได้ใส่ยูเรียเลยนะครับ ผมจะใส่ยูเรียเฉพาะต้นที่มันมีปัญหาจริงๆเร่งต้นให้มันโตหน่อยอันนี้ผมไม่ได้ใส่ แล้วก็สวนนี้ส่วนมากปัญหาที่เจอก็คือเพลี้ยไฟ นี่เด็กบอกว่าที่ผม เอายาให้2 อย่างเนี่ยเขาก็ฉีดวันเว้น2 วันวันเว้น2 วันตลอดเลย ปรากฏว่าก็ ทุเลาลงบ้างครับ แต่ว่ายังมีอยู่ แต่เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้ รุนแรงหรือว่าร้ายแรงอะไรมากมาย ก็มีบ้างครับ แต่ว่ามันเริ่มคลายตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะ ยาเพลี้ยไฟครับ ผมมีอยู่2 ตัวหนึ่งก็คือตัวโปวาโดช่วงต้นเขายังไม่ค่อยโตมากนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยสวนเรานี่มันปลูกรอบไหนดินบริเวณนี้ มีเพลี้ยไฟอยู่ตลอดเวลาเลย เราก็จะฉีดตัวนี้ ครั้งแรกก็อาจจะใส่สักครึ่งซองครับ อายุเขายังไม่มาก อายุลงดินสัก20 วันเนี่ยเราก็ใส่สักครึ่งซองต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แต่ถ้าอายุเข้าโตๆหน่อย เราก็จะใส่เพิ่มเป็น1 ซองนะครับ1 ซองกับน้ำ20 ซีซีไอ้น้ำ20 ลิตรนะครับ โปวาโดนี่1 กล่องก็จะมีอยู่10 ซอง แต่พอมาถึงช่วงเริ่มติดดอกเนี่ยถ้าเพลี้ยไฟมันไม่หายเลยขนาดเราฉีดตลอดเวลาอย่างเช่นชุดช่วงนี้ครับนี่ครับดอกก็จะเป็นพุพองแบบนี้ครับแล้วมันไม่หายสักทีผมก็จะสลับยาเปลี่ยนมาเป็นตัวแรมเพจเนี่ย2 ตัวฟากขวาแล้วก็ฟากซ้ายนะครับคือยาที่ ผมฉีดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ฉีดอยู่ตลอดเวลา เพลี้ยไฟมันเป็น ศัตรูแมลงศัตรูพืชที่ร้ายกาจที่สุดของดาวเรืองครับถ้าใครเป็นเนี่ย ต้นเขาจะไม่ค่อยโตครับมันจะหงิกมันจะทุกอย่างเลยแล้วพอแทงยอดออกมาใหม่ๆท่านสังเกตนะครับว่าสีเขาจะจืดกว่านี่ครับมองเห็นก็รู้เลยครับว่าสีเขาจะจืด กว่าใบที่มันอยู่ปกติของเขาอยู่แล้วนะครับจืดกว่าปกติ แต่ถ้าฉีดตัวแรมเพจนี้ไปแล้วครับปราบเพลี้ยไฟได้แล้วพี่คุณต้องฉีดอีกตัวหนึ่งครับ คือตัวนี้ครับ โกโฟครับ โกโฟนี่เป็น ยาขยายเขาเรียกว่ายาขยายครับเพราะฉะนั้นเขาจะขยายใบแล้วก็ขยายดอก จะได้ผลประโยชน์2อย่างเลย คือถ้าเป็นเพลี้ยไฟอยู่ใบมันหงิกหงิกอยู่แล้วนะครับ พอท่านฉีดโกโฟไปปุ๊บเนี่ยใบจะขยายออกให้เป็นอยู่ในสภาพปกติ ได้ผลดีจริงๆครับ ผม ทำมาหลายสวนมาก ทุกสวน บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ถึงแม้เราจะปราบเพลี้ยไฟได้ อันนี้คือเพลี้ยไฟอาจจะตายไปแล้วนะครับ แต่ใบเขายังไม่ยอมขยายออก เรื่องใบหงิกเขาเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าใบเขายังผุพองอยู่ ถ้าสวนไหนที่เป็นมากนี่ใบเขาจะหงิก งุ้มเข้าหากันเลย อย่างลักษณะอย่างนี้ครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นเยอะ ถ้าต้นนี้นะครับ เนี่ยใบเนี่ยเห็นไหมครับ ใบเขาจะหงิกหงิกอย่างเงี้ยครับเนี่ยหงิกอย่างนี้ แต่พอเราฉีดโกโฟเนี่ยเหมือนใบมันจะคลายตัวออกมาเป็นปกติเขาเรียกว่ายาขยายใบ เป็นยาขยายใบซึ่งได้ผลดีจริงๆนะครับโกโฟตัวที่ผมโชว์อยู่ด้านหน้านี้ครับ ถ้าใครเป็นเพลี้ยไฟฉีดตัวนี้พร้อมกับยาฆ่าเพลี้ยนะครับ มันจะทำให้ใบท่านกลับคืนสู่สภาพเดิมได้เร็ว ใบสมบูรณ์ ต้นก็จะดูดซึมอาหารได้ดี แล้วก็จะทำให้ ต้นเขาโตเร็ว ใบดีต้นก็จะดีตามไปด้วยครับ ไอ้โกโฟมีประโยชน์หลายอย่างอย่างที่ผมอธิบายฟัง เขาเป็นยาขยาย ยาขยายทั้งใบแล้วก็ขยายทั้งดอก เพราะฉะนั้นเวลาติดตุ่มดอกแบบนี้ปุ๊บท่านฉีดโกโฟตัวนี้เข้าไปพร้อมแคลเซียมโบรอนนะครับ กับเพียว2อีกอย่างหนึ่งหรือว่าเฟตามีนนะครับ ท่านฉีดพร้อมๆกันเนี่ยมันจะทำให้ดอกมันใหญ่ ใครอยากได้ดอกจัมโบ้มากๆ ฉีดตัวนี้ครับ พร้อมเพียว2นะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอน ประโยชน์ของยา 3-4 อย่างเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าความเก่งของเขาเนี่ยมันจะเก่งคนละด้านกัน ตัวโกโฟอย่างที่ผมบอกก็คือตัวยาขยายดอกให้ดอกมันได้จัมโบ้ เพียว2กับเฟตามีนเนี่ยเขาจะเป็นตัวทำให้ดอกมันกลม ดอกมันแน่น ดอกมันดกครับ กลมแน่นดกเป็นตัวนี้โกโฟยาขยายแคลเซียมโบรอนเป็นตัวเสริมสร้างให้ดอกมีความแข็ง ไม่ตูดแตกไหมครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกผมฉีดตัวเดียวอยู่แล้วมันต้องหลายๆอย่าง เหมือนเวลาเราไปหาหมอครับเราป่วยอย่างเดียวก็จริงถ้าเราป่วยธรรมดาเนี่ยท่านก็ได้ยามาอย่างเดียวพารา แต่ถ้าท่านเป็นโรคค่อนข้างจะรุนแรงต้องการบำรุงรักษาตัวเองคนเรามันต้องกินข้าวให้ครบ5 หมู่ พืชก็เหมือนกันครับถ้าท่านบำรุงเขาไม่ดีพอเนี่ยเขาก็จะโตไม่พอที่จะทำให้ท่านได้ดอกใหญ่ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ดาวราคาค่อนข้างดี ต่อให้เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยใครจะบ่นว่าละเศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างอื่นไม่ดีแต่ผมบอกเลยว่าดอกไม้เนี่ยยังราคา ไปได้ดี เศรษฐกิจไม่ดี คนก็จะพึ่งพา วัด วารามมากไปบนบานศาลกล่าว เนื่องจากทำอะไรมันก็ไม่ดี แม้แต่ตัวผมเองครับ ถ้าผ่านวัด ผมเดินทางทั่วประเทศ รู้ว่าจังหวัดนี้มีวัดนี้ใหญ่ ๆ ดัง ๆ รู้ว่าอำเภอนี้มีวัดนี้ดี ผมก็จะ search ดูก่อนที่ผมจะเดินทาง ผมก็จะแวะไปนมัสการ แทบจะทุกวัดที่ผมได้ผ่านไป เนี่ยครับ คือไม่ใช่ว่าเราดีแล้วเราจะลืมวัดก็ไม่ใช่ พอเราดี อ้าวเฮ้ยวันนี้ดีว่ะ เหมือนกับท่านสมมุติว่าท่านถูกหวยก็ไปทำบุญ เช่นกันครับ ดีหรือไม่ดีคนไทยเราก็ยังเข้าวัดอยู่ดี เพราะฉะนั้นดอกไม้ต่างๆนะครับ มันก็ยังเป็นสินค้าที่ ยังไปได้ดีอยู่ ดาวเรืองเราไม่ได้ส่งออกนอกประเทศมากมายอะไรนะครับ ส่งออกก็แค่นิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นการใช้ในประเทศเราเองเนี่ย มันจึง ยังไปได้สวยอยู่ เราไม่ได้ ไปต้องไปพึ่ง ประเทศใด ๆ นะครับ เราค้าขายกันเองอยู่ในหมู่ของคนไทยเราเองนี่แหละครับ ช่วงนี้ เรามีข้อพิพาทกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ ซึ่ง วันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ เป็นวันที่ มีคลิปต่างๆครับ ท่านไปดูเองครับผมจะไม่เล่าเรื่องพวกนี้ไป ซึ่งผมดูแล้วว่า มันกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอีกระดับหนึ่งอีกแล้วนะครับ ไทยเรานี่มันจะมีวิกฤตต่างๆ มาอยู่เรื่อยๆครับ แต่ความสามัคคีของคนในชาติ ความรักชาติจะทำให้เราผ่านวิกฤตได้ทุกๆอย่างครับ พระสยามเทวาธิราชจะช่วยปกป้องแผ่นดินไทยเรานะครับเอาละครับ ยาที่ผมแนะนำท่านไป 3-4 ตัวนี้ ท่านสามารถหาซื้อได้นะครับ แล้วก็ลองเอามาฉีดดูทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับ จะทำให้ต้นท่านดีขึ้น อย่างแน่นอนครับผมรับประกันว่าดีอย่างแน่นอน ถ้าใครหาซื้อไม่ได้หรือผมให้ขึ้นรูปไปแล้วนะครับแคปไว้ครับ เราไปถามร้านยาดู ลองไปถามดูว่าถ้ามีไหม ถ้ามีก็ซื้อกับเขาเลย ถ้าไม่มีก็ค่อยมาสั่งกับผมนะผมไม่ได้ เป็นคนขายยานะครับ ผมแค่เป็นคนแนะนำยา แต่ผมมีเวลาผมซื้อมาใช้เนี่ยผมจะซื้อเป็นจำนวนมาก เพราะว่ามันจะได้ราคาย่อมเยาหน่อย ผมจะซื้อยกลังหนึ่งสองลังหรือสามลังไปเลยนะเขาจะมีโปรโมชั่นของบริษัทขายยาพวกนี้คุณซื้อหนึ่งลังราคานี้คุณซื้อสองลังราคานี้คุณซื้อสามลังราคานี้ ผมก็จะซื้อไว้ประมาณสองลังเอาไว้ใช้นะครับ แล้วก็มีเกษตรกรบางท่านที่ หาไม่ได้ แล้วก็เดินทางไม่ต้องไกลมากก็ให้ผมส่งเลย ผมส่งฟรีอยู่แล้ว อย่างสมมุติว่า ท่านอยู่ไกลจากร้านขายยาประมาณ50กิโลเนี่ยท่านต้องขี่รถไปซื้อไปกลับว่าหมด ไปวันหนึ่งแล้วค่าน้ำมันอีกซื้อยาแค่ขวดเดียวหรือ2ขวด ก็ให้เป็นหน้าที่ผมดีกว่าเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ราคาเท่าไหร่ท่านก็ค่อยเข้ามาตรวจสอบคุยกับผม ทางไลน์ หรือว่าทางโทรศัพท์ที่ผมขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปพอมาเริ่มติดตุ่มดอกเนี่ยเราฉีดยาไป3ตัวนี้แล้วยาเพี้ยไฟเราอย่าให้ขาดนะครับปุ๋ยครับ ผมจะให้ใส่สูตร 13 13 21 ตัวนี้เป็นตัวบำรุงดอกเลย แล้วก็ผสม 15 15 15 อย่างละครึ่งนะครับ ใส่สัก2ครั้ง ห่างกัน 7 วันใส่ครั้งหนึ่งนะครับ 13 13 21 ท่านจดไว้เลยนะครับ ผสม 15 15 15 นะครับ บำรุงต้นเพราะหนึ่งคือต้นผมเนี่ยมันยังไม่ดีพอ ผมจะบำรุงต้นต่อ แล้วก็ ค่อย บำรุงดอกไปในตัวด้วย แต่ถ้าของท่านใดนะครับ ที่ต้นที่ผมเล่าให้ฟังอย่างสวนพี่แดงเนี่ย ต้นเขาอยู่ประมาณเอวแล้วนะครับ ต้นเขาสมบูรณ์มากเลย อันนั้นไม่ต้องใส่15แล้วครับ ใส่แค่13 13 21พอนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ใดนะครับที่ บอกว่าดอกใหญ่เนี่ยทางนี้มันไม่ค่อยชอบ ชอบดอกดกๆอยากได้ดาวเบอร์3เบอร์2เบอร์3พอ เป็นบางพื้นที่นะครับ แถวเขต แถวอุดรอะไรนี้เขาจะเป็นคนขายพวงมาลัยค่อนข้างเยอะ เขาอยากได้เฉพาะดอกเบอร์2เบอร์3นครสวรรค์เนี่ยครับแหล่งทำพวงมาลัยที่ใหญ่สุดในประเทศไทยเราเลยสุพรรณบุรีเนี่ย ชอบดอกเบอร์2เบอร์3มากกว่าเบอร์0ครับมันมีหลายพื้นที่ที่เป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น ถ้าใครชอบดอกดกนะผมแนะนำให้ใส่8 24 24จะเป็นดอกดกเลยดอกท่านนี่จะเต็มต้นเลยแต่ดอกเขาจะย่อม เบอร์เขาจะย่อมลงมาเหลือแค่เบอร์2เบอร์3เท่านั้นนะครับ ลองเอาสูตรที่ผมแนะนำทั้งปุ๋ยทั้งยานี่ไปใช้ดูนะครับ สังเกตว่า ขนาดฝนตกชุกๆนะครับ สวนของเกษตรล่ำซำเนี่ยทุกๆสวนนะครับที่ผมไปแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำว่าพี่อย่างน้อยเนี่ยวัชพืช อย่าให้มี วัชพืชอย่าให้มีนะครับถ้าวัชพืชมีมันก็แย่งอาหารของเรานะครับ พอฝนมันหยุดมาวันสองวันนี้ผมให้เด็กเคลียร์พื้นที่ให้เรียบเลยเอาวัชพืชออกให้หมด นี่ขนาดเราปั่นดินไปนะครับแต่วัชพืชพวกนี้มันไม่ได้ตายง่ายนะครับเห็นที่เห็นต้นเห็นใหญ่ๆเนี่ยตอนที่ผมปั่นดินเนี่ยคือมันไม่มีเหลือเลยนะ แต่ภายใน 3-4 วันเนี่ยผมมันโตขนาดนี้อีกแล้ว มันโตเร็วกว่าดาวเรืองเรามากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องพรวนดินบ่อยๆต้องมาตรวจสอบดูบ่อยๆถ้าผมอยู่สวนทุกวันเนี่ยผมจะเดินดูแล้วผมจะลกทิ้งไปเองเลยเดินเองลกเองไปเงี้ยครับลกไป ผมเดินมาละ3รอบ2รอบที่สวนเนี่ยเดี๋ยวผมก็ลกไปหมดโดยใช้มือเราเนี่ยครับลก ถ้าเห็นเนี่ยก็คือดึงเลยเพราะว่า คือพวกนี้มันขึ้นมาเนี่ยคือเราปั่นเข้าไปแล้วเนี่ย บางที คือปั่นแต่ผมไม่ได้เด็กไม่ได้เอาซากออกบางทีเขาแค่ เกาะอยู่หน้าดินแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรพวกนี้เราก็ลกเขาออกมันก็ออกง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ตอนเราปั่นดินมันไม่มีแล้วนะแต่เขานอนราบอยู่ใต้ดินนั่นแหละ แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่ เราลุกขึ้นมาใหม่ ส่วนนี้ทั้งหมดนะครับเป็นสีทองส้มล็อกโคเกตพรีเมียมเบอร์002ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นซึ่งมันไม่เหมาะกับฤดูฝนเนี่ยผมว่าส่วนนี้ไม่รอด ของเราที่มันรอดมาได้เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นสูตรของฤดูฝนโดยเฉพาะเขาจะทนฝน ทนร้อนทนน้ำขังได้ดีนะครับรากเขาก็จะแข็งแรงกว่า ถ้าเป็นตัว summer ที่เป็นของฤดูร้อน หรือว่าเป็นตัว winter ซึ่งเป็นของฤดูหนาวเนี่ยถ้าท่านเอามาปลูกเนี่ยมันจะไม่ได้ดีขนาดนี้ รอบที่ผ่านมานะครับ ช่วง เดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาผมเนี่ยออกเมล็ดสายพันธุ์เป็นตัว summer นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นฤดูร้อน ต้องเป็นตัว summer แหละ แต่ปรากฏว่าปีนี้ครับ ประเทศไทยเรานี่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ปรากฏว่าฝนมันมาตั้งแต่เดือนมีนาไอ้ตั้งแต่มีปลายปลายมีนา เมษาตลอดเมษาช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ตกตลอด เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า เมล็ดพันธุ์ที่ผมเพาะต้นกล้าไปช่วงมีนาเมษาเนี่ยเป็นตัว summer ซึ่งเป็นของฤดูร้อน ปรากฏว่า เกษตรกรหลายท่านเอาไปปลูกปรากฏว่าโดนฝนมากผลผลิตไม่ค่อยได้ดีเนี่ยก็ คือเราคาดการณ์ไม่ถึงครับว่าเดือนมีนาเนี่ยเมษาเนี่ยมันจะฝนตกแบบปีนี้นะครับ ก็เป็นเรื่อง ประหลาดซึ่งเรา ทำมาหลายปีเราก็ไม่เคยเจอว่ามันจะตกขนาดนี้มาก่อน หลายๆสวนก็ดอกออกมาไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ผมก็ต้อง พิจารณาตัวเองว่าเอ้ยการพยากรณ์อากาศของเราเนี่ยมันไม่ดี แต่พอพลิกกลับมาครับ <coughs> พอผมรู้ตัวว่าเอ้ย ฝนมันมากแล้วไม่เอาละ summer หยุดการผลิตเมล็ด summer เปลี่ยนมาเป็นตัวพรีเมียม 002 นะครับ ปรากฏว่า คนที่ปลูกตั้งแต่ช่วงสงกรานต์มานะครับ จนถึงตอนนี้ออกดอกมาแล้ว ทุกๆสวนเลยนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหดอกกลมดอกใหญ่ดอกแน่นสวยงามมาก หลายๆคนเลยครับ ผมมีสวนที่วันนี้ผมจะเดินทางไปนะครับ ที่ แถวอำเภอประจันตคามนะครับ เขต ใกล้ๆกับ อำเภอโชคชัย เขตรอยต่อของสองอำเภอนี้นะครับ ปรากฏว่า สวยมากทั้งที่โดนน้ำท่วมเขาปลูกในบริเวณพื้นที่เป็นที่นา ทุกๆปีพี่เขาจะทำนาประมาณเดือนกรกฎาสิงหานี่เขาจะทำนา แต่ก่อนหน้านี้เขาเห็นที่มันว่างก็เลยเอามาปลูกดาวเรืองก่อน ปรากฏว่าปลูกไป10,000ต้นครับ น้ำท่วมขังอยู่ทั้งเดือนเลย ตอนนี้รอดอยู่ประมาณ 5-6 พันต้น แต่ปรากฏว่าผลผลิตแล้วก็ดอกที่ออกมานะครับ พี่เขาตัดมีดที่3แล้ววันนี้แล้วกำลังจะตัดวันนี้ครับมีดที่4ซึ่งผมจะเดินทางไปรีวิววันนี้นะครับ ปรากฏว่า ดอกกลมนะครับ ดอกแน่นดอกใหญ่ พี่เขา ส่งรูปภาพมาให้ผมดูทุกวันเลย ปรากฏว่าไปส่งตลาดโคราชนี่เขาชื่นชมมาก ถามอยู่ตลอดว่า ต่อไปต้องปลูกพันธุ์นี้เท่านั้นนะ มีเท่าไหร่ฉันรับหมดเลย ปลูกพันธุ์นี้เท่านั้น เกษตรล่ำซำเกรดพรีเมียม 002 นะ ถ้าเป็นฤดูฝนต้องขอเป็นตัวนี้ตัวอื่นไม่เอา เจ๊เขาก็ บอกว่า รอดมาได้6,000ต้น แต่เนื่องจากดอกกลมสวยได้ราคาดี ดีกว่ารอดหมื่นต้นแต่ดอกไม่ดีโหผม เห็นคอมเมนต์ที่พี่เขา คอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยโหผมดีใจมาก รู้สึกว่าพอเกษตรกรหลาย ๆ ท่านที่ปลูกไป เราได้ราคา ได้ตามที่ตัวเองหวังเอาไว้นะครับ ผมก็ ชื่นชมแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ เบอร์ดาวเรืองช่วงนี้ครับจัมโบ้ดอกใหญ่ๆเนี่ยเบอร์0เบอร์25ดอกเนี่ย บาทกว่าขึ้นไปนะครับ บาท4บาท5ราคาหน้าสวนนะครับ ราคาที่ตลาดไม่ต้องไปพูดถึงครับ เพราะว่ามันก็อยู่ที่ ว่าช่วงเวลาที่เข้ามันเวลาไหนกันแน่แต่อยู่ประมาณนี้ครับออกจากสวนนี่บาท3บาท4บาท5นี่โอ้โหพอแล้ว เอาละครับผมจะเปรียบเทียบ2-3ต้นที่อยู่ใกล้ๆกัน ต้นนี้ครับท่านดูครับว่าต้นนี้ทรงเขาสวยครับ ค่อนข้างสูง ประมาณ60เซน การติดตุ่มดอกน้อยมาก ติดแล้วครับ แต่ว่ายังเป็นดอกเล็กๆต้องล้วงเข้าไปลึกๆครับถึงจะเห็น แต่ท่านดูครับต้นนี้มันไม่สมบูรณ์เลย ต้นเล็กกว่าเยอะเนี่ยครับ อย่างเงี้ยต้นนี้ครับเล็กกว่าเยอะ แต่ว่าเนี่ยชูดอกซะแล้ว นี่ครับที่ผมถึงบอกว่า ถ้าต้นเขาสมบูรณ์จริงๆนะเขาจะออกดอกช้า ต้นที่มัน ปลูกใกล้ๆกันครับ แต่ไม่สมบูรณ์แต่ชูดอกแล้ว ก็นั่นก็หมายความว่าตอนที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ย ที่ผมเล่าให้ฟังว่าพอใส่ปุ๋ยปุ๊บเป็นโอ้โหฝนมัน น้ำมันนองไปหมด ต้นไหนที่ปุ๋ยมันไปคาอยู่บริเวณต้นนี้ก็จะได้รับไป แต่ถ้าต้นไหนที่มัน ไม่ได้รับปุ๋ย อย่างต้นนี้ครับอาจมันอาจจะไม่ได้รับปุ๋ยก็เลย กลายเป็นว่าเขาติดตุ่มดอกไปซะแล้ว เนี่ยครับมีบางต้นเล็กๆเองนะครับเนี่ยต้นนี้เล็กๆเห็นไหมครับว่าดอกออกสีเหลืองมาแล้วเนี่ย <laughs> เอาละครับ ท่านผู้ใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกดาวเรืองนะครับไลน์หาผมหรือว่าโทรหาผมได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับปรึกษากันเลยนะครับว่า ขั้นตอนการปลูกจะเป็นยังไง การตลาดจะเป็นยังไง ช่วงนี้นะครับ ผมเปิดรับสมัครลูกสวนนะครับ ซึ่ง ต้องส่งแผงที่กรุงเทพนะครับ ต้องส่งแผงที่กรุงเทพหรือ ถ้าอยู่บริเวณแถวนี้ก็มาส่งที่โรงเพาะต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำของเราซึ่งผมอยู่อำเภอปากช่องนะครับ ผมรับสมัคร คนปลูกดาวเรืองนะครับ แต่ท่านต้องมาส่งเองนะครับ ระยะทางตามที่อยู่ของท่านเนี่ย ท่านใกล้กรุงเทพท่านก็ไปส่งกรุงเทพท่านใกล้โรงเพาะต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำก็มาส่งที่นี่นะครับ หนึ่งแปลงต้องปลูกอย่างน้อย10,000ต้นขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้คุ้มค่าในการวิ่ง ไม่ว่าท่านจะวิ่งมาส่งผมเอง หรือว่าผมจะต้องวิ่งต่อไปเข้าไปในกรุงเทพอีกรอบหนึ่ง10,000 15,000ต้น20,000ถ้าท่านผู้ใดนะครับ สนใจ อยากจะปลูกดาวส่งแผงโดยตรง คือส่งเรานี่แหละ ส่งเกษตรล่ำซำโดยตรงนะครับ ก็รีบติดต่อมาตามทางเบอร์นี้เลยไทม์ไลน์นี้เลยนะครับ ผมจะรับ เพิ่ม3สวนนะครับรับเพิ่ม3สวน ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้อแม้อย่างเดียวที่มีคือต้องปลูก เมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นกล้าของเกษตรล่ำซำเท่านั้นนะครับ ต้องปลูกของเกษตรล่ำซำเท่านั้นเราจะรับลูกสวนเอาไว้ ถ้าปลูกของสายพันธุ์อื่นเราไม่รับนะครับ ท่านที่ปลูกอยู่แล้ว ก็ลองมาคุยกันดูนะครับ แต่ถ้ายังไม่ปลูกเลยจะเริ่มต้นนับหนึ่งก็คือมาเอาต้นกล้าที่เราได้เลยนะครับ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งครับว่าต้นกล้าเราเป็นการจำหน่ายนะครับจำหน่ายเสร็จท่านรับซื้อไปจ่ายเงินเสร็จสบ ปลูกมาแล้วตัดดอกส่งเรา ผมจะไม่มีการว่าเอ้ยผมเอาต้นไปก่อนนะ ดอกออกมาหักไม่ได้ เพราะว่า ผมเจอมา โอ้เป็นเยอะมากครับ คนที่เอาไป เนื่องจากว่าต้นกล้าเป็นไม่ใช่ต้นของตัวเองอ่ะไม่ได้ลงทุนเอง ปรากฏว่าการดูแลรักษามันไม่ได้ ผมเจอเลวร้ายขนาดว่าเอาต้นกล้าผมไป เอาไปขายต่อซะเลย แล้วก็มาบอกผมว่า ตรงที่ปลูกฝนตกน้ำท่วมตายหมด โดนอะไรนั่นนี่ตายหมด ปรากฏว่าถ่ายรูปไหมผมดูไม่มีเลยต้นสักต้นเดียว ผมไปหาถึงที่ ไปสืบเสาะไปถามชาวบ้านแถวนั้นดูก็บอกโอ้เขาขายให้บ้านนู้นขายให้บ้านนี้ไปแล้ว อ้าว10,000ต้น10,000กว่าบาท ปรากฏว่าผมไม่ได้สักบาทเลย เขาเอาไปขายเขาโกงครับพูดกันตามภาษาบ้านเราก็คือโกงนี่แหละ เพราะฉะนั้น อย่างมาเป็นลูกสวนเรานะครับ ผมมีคำแนะนำดีๆนะครับ สอนให้ปลูกการตลาดผมบอกให้ แต่จะต้องซื้อต้นกล้าหรือว่าซื้อเมล็ดพันธุ์ของเราเท่านั้น นะครับ แต่ถ้าเราปลูกกันมาหลายรอบแล้วอย่างสวนที่ผมรับอยู่ทุกวันนี้ครับ ปลูกกันมาหลายรอบแล้ว อันนั้นผมให้เขาก่อนไม่ได้เพราะว่าเราไว้ใจกันแล้ว รู้จักกันแล้ว ไม่ใช่ปัญหา แล้วครับชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วงนี้ผมทำคลิปน้อยมาก เนื่องจากธุรกิจมันรัดตัวครับ แล้วก็ สุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างครับ เพราะว่าคลิปมันตอนแรกที่ผมทำเนี่ยคนทำคลิปดาวเรืองมันน้อยครับ แต่ตอนนี้คนทำคลิปดาวเรืองมันมาก คลิปต่อไปนี่เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ผมจะมาบอกวิธีการปักหลักนะครับ มัดเชือกอีกสักรอบหนึ่งให้ทุกคน ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้อีกสักรอบหนึ่ง จากไปด้วยภาพของหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำของเรานะครับ ขอบคุณครับ